บทไหว้พระราหู โอม นมัสการัง สัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะจะเทวานัง ราหูตัง อะสุระเทวา มหาสติปะฐานัง วิทูเร จะมหาปัญโยมณีโชติระโส จะมหาเดโช จะชีวสิทธิกิจจัง จะหาโพ ทายาโม ยาวะชีวิตัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลัคนา อะหังวันทามิ สัพพะทา สัพพะเทวามัง ปาลายันตุ สัพพะทา เอเตนะ มังคะลา สัพพะโสถี ภวันตุเม โอม นมัสการัง สัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะจะเทวานัง ราหูตัง อะสุระเทวา มหาสติปะฐานัง วิทูเร จะมหาปัญโยมณีโชติระโส จะมหาเดโช จะชีวสิทธิกิจจัง จะหาโพ ทายาโม ยาวะชีวิตัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลัคนา อะหังวันทามิ สัพพะทา สัพพะเทวามัง ปาลายันตุ สัพพะทา เอเตนะ มังคะลา สัพพะโสถี ภวันตุเม โอม นมัสการัง สัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะจะเทวานัง ราหูตัง อะสุระเทวา มหาสติปะฐานัง วิทูเร จะมหาปัญโยมณีโชติระโส จะมหาเดโช จะชีวสิทธิกิจจัง จะหาโพ ทายาโม ยาวะชีวิตัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลัคนา อะหังวันทามิ สัพพะทา สัพพะเทวามัง ปาลายันตุ สัพพะทา เอเตนะ มังคะลา สัพพะโสถี ภวันตุเม โอม นมัสการัง สัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะ จะเทวานัง ราหูตัง อะสุระเทวา มหาสติปะฐานัง วิทูเร จะมหาปัญโญมณีโชติระโส จะมหาเดโช จะชีวสิทธิกิจจัง จะหาโพ ทายาโม ยาวะชีวิตัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลัคนา อะหังวันทามิ สัพพะทา สัพพะเทวามัง ปาลายันตุ สัพพะทา เอเตนะ มังคะลา สัพพะโสถี ภวันตุเม โอม นมัสการัง สัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะ จะเทวานัง ราหูตัง อะสุระเทวา มหาสติปะฐานัง วิทูเร จะมหาปัญโญมณีโชติระโส จะมหาเดโช จะชีวสิทธิกิจจัง จะหาโพ ทายาโม ยาวะชีวิตัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลัคนา อะหังวันทามิ สัพพะทา สัพพะเทวามัง ปาลายันตุ สัพพะทา เอเตนะ มังคะลา สัพพะโสถี ภวันตุเม โอม นมัสการัง สัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะ จะเทวานัง ราหูตัง อะสุระเทวา มหาสติปะฐานัง วิทูเร จะมหาปัญโญมณีโชติระโส จะมหาเดโช จะชีวสิทธิกิจจัง จะหาโพ ทายาโม ยาวะชีวิตัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลัคนา อะหังวันทามิ สัพพะทา สัพพะเทวามัง ปาลายันตุ สัพพะทา เอเตนะ มังคะลา สัพพะโสถี ภวันตุเม โอม นมัสการัง สัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะจะเทวานัง ราหูตัง อะสุระเทวา มหาสติปะฐานัง วิทูเร จะมหาปัญโยมณีโชติระโส จะมหาเดโช จะชีวสิทธิกิจจัง จะหาโพ ทายาโม ยาวะชีวิตัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลัคนา อะหังวันทามิ สัพพะทา สัพพะเทวามัง ปาลายันตุ สัพพะทา เอเตนะ มังคะลา สัพพะโสถี ภวันตุเม โอม นมัสการัง สัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะจะเทวานัง ราหูตัง อะสุระเทวา มหาสติปะฐานัง วิทูเร จะมหาปัญโยมณีโชติระโส จะมหาเดโช จะชีวสิทธิกิจจัง จะหาโพ ทายาโม ยาวะชีวิตัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลัคนา อะหังวันทามิ สัพพะทา สัพพะเทวามัง ปาลายันตุ สัพพะทา เอเตนะ มังคะลา สัพพะโสถี ภวันตุเม โอม นมัสการัง สัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะจะเทวานัง ราหูตัง อะสุระเทวา มหาสติปะฐานัง วิทูเร จะมหาปัญโยมณีโชติระโส จะมหาเดโช จะชีวสิทธิกิจจัง จะหาโพ ทายาโม ยาวะชีวิตัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลัคนา อะหังวันทามิ สัพพะทา สัพพะเทวามัง ปาลายันตุ สัพพะทา เอเตนะ มังคะลา สัพพะโสถี ภวันตุเม โอม นมัสการัง สัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะจะเทวานัง ราหูตัง อะสุระเทวา มหาสติปะฐานัง วิทูเร จะมหาปัญโยมณีโชติระโส จะมหาเดโช จะชีวสิทธิกิจจัง จะหาโพ ทายาโม ยาวะชีวิตัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลัคนา อะหังวันทามิ สัพพะทา สัพพะเทวามัง ปาลายันตุ สัพพะทา เอเตนะ มังคะลา สัพพะโสถี ภวันตุเม โอม นมัสการัง สัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะจะเทวานัง ราหูตัง อะสุระเทวา มหาสติปะฐานัง วิทูเร จะมหาปัญโยมณีโชติระโส จะมหาเดโช จะชีวสิทธิกิจจัง จะหาโพ ทายาโม ยาวะชีวิตัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลัคนา อะหังวันทามิ สัพพะทา สัพพะเทวามัง ปาลายันตุ สัพพะทา เอเตนะ มังคะลา สัพพะโสถี ภวันตุเม โอม นมัสการัง สัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะจะเทวานัง ราหูตัง อะสุระเทวา มหาสติปะฐานัง วิทูเร จะมหาปัญโยมณีโชติระโส จะมหาเดโช จะชีวสิทธิกิจจัง จะหาโพ ทายาโม ยาวะชีวิตัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลัคนา อะหังวันทามิ สัพพะทา สัพพะเทวามัง ปาลายันตุ สัพพะทา เอเตนะ มังคะลา สัพพะโสถี ภวันตุเม